꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดต 9 ของ Anime Rangers X ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็ปรับสมดุลอะไรบ้าง ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโคตรจะเยอะ แก้นู่นแก้นี่ ถือว่าเกมที่กำลังจะตายแล้ว dev ก็พยายามจะกู้มันกลับมาอยู่ โอเค และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์ม ผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย 100%ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรามาดูกันที่ ตรงนี้เลย นี่ว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้ผมอาจจะไม่เอามาดูนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมจะเปิด Discord ของทางเกมมาดูแล้วกันว่ามันปรับอะไรบ้างนะ เราก็มาอยู่หน้า Discord ของเกมเป็นที่เรียบร้อยว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้าง อย่างแรกเลยมี 4 new unit ก็คือจะมี 4 ตัวละครที่เพิ่มเข้ามา จะเป็นอะไรวะนะเชลเทีย เดมิเอิร์ธ อาบิโด แล้วก็เป็นท่านไอนะ ระดับ Ranger เลย ส่วน 3 ตัวนี้จะเป็น Mythic อยู่ แต่ว่าสามารถ รู้สึกว่า อาบิโดเนี่ยสามารถข้ามไปเป็นระดับ Secret ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ทีละตัวเลยว่า 4 ตัวนี้หาได้อย่างไรบ้าง ตัวแรกก็คือ เดมิเอิร์ธ จริงๆอะตัวละครอะมันค่อนข้างที่จะหา ง่ายพอสมควร เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรเยอะแค่ลงหานี่ อย่างตัวแรกเป็นเดมิเอิร์ธ drop จาก raid Act 1เลย แล้ว 2 ก็คือ ไม่มี 3 จะเป็นเชลเทียนี่เอาบัตรเชลเทียนี้ บัตรจำไว้นะบัตร เอาไปแลก ตรงอัปเกรดไม่ได้แลกดิเอาไป craft มากกว่า เอาไป craft ตรงอัปเกรดตรงนี้เห็นไหมนี่เลย แล้วต่อไปก็จะเป็น อาบิโด หาจาก raid เหมือนกันนี่อยู่ X 4เลยลิ้นเป็นอะไรลิ้นพันเนี่ยตอนเช้า อเวโดตรงนี้เลยนี่ โอกาสออก 1%ก็หาจาก raid ส่วนมากจะหาได้จาก raid หมดเลยเห็นไหม แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นท่านไอก็เมื่อกี้เลยที่น้องเห็นกันในตรง craft นี่ซึ่งท่านไอผมบอกเลยว่ามันต้องใช้เดมิเอิร์ธกับเชลเทียในการสังเวยนะ น้องแบบได้มาปุ๊บน้องก็ต้องเอาไปสังเวยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่ว่าได้จากอะไรบ้าง แล้วก็แหวนพวกนี้ก็หาได้จากนี่พวกอุปกรณ์พวกแหวนแล้วพวกคาถาเนี่ยหาได้จากการทำ quest ของท่านไอตรงนี้เลยเห็นไหม พอน้องทำ quest เสร็จอะไรเสร็จก็นี่จะได้คาถามาแล้วก็ได้แหวนได้อะไรมาน้องก็เอามา craft ได้เลยท่านไอระดับ Ranger ประมาณนี้สำหรับการหา 4 ตัวละครค่อนข้างที่จะ ยากสำหรับท่านไอเลย แต่ว่าตัวอื่นๆไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ โอเค และต่อไปเป็นอะไรอีกดูก่อนซิปุ๊บ มา ต่อไปจะเป็น New Raid ก็คือ raid ที่เราไปหาของนั่นเอง อันนี้เราไปแล้วเราจะข้ามไปเลยนะ ก็คือเป็น raid หาของ Evolution Item อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็น New Device Trial ก็เป็น quest ของท่านไอนั่นเองที่เราจะต้องไปหาเอามา craft ท่านไอนะประมาณนี้ก็เป็นพวกแหวนพวกอะไรที่มันบอกเมื่อกี้ก็เป็น quest เมื่อกี้เลยนี่เป็น quest นี้เลย เดี๋ยวนะ quest ตรงนี้ ประมาณนี้ที่มันบอกว่ามันเอาเข้ามา และอย่างต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการปรับ balance ต่างๆนะก็จะมี อะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าอ๋อก็คือพุซซี่ <laughs> มึงก็ช่างแต่งเรื่องนะพุซซี่มันได้ทำการ reset universe หรือว่าจักรวาลนะ ก็คือและพาเราย้อนกลับไปอ่ะ แบบ balance เก่าๆอ่ะที่แบบตัวระดับ mythic secret หรือว่าระดับ ranger เนี่ยได้รับการปรับสมดุลแบบต่างๆ แบบเยอะเลย หรือเอาง่ายๆก็คือมัน nerf ตัวละครลงอะนะเอาง่ายๆแล้วก็พวกอุปกรณ์ gear stat อะไรต่างๆเนี่ยก็คือปรับมาตรฐานใหม่หมดเลย คือมันบอกว่ายุคใหม่ของ ARX กำลังเริ่มขึ้นแหม แล้ว มันบอกว่าพร้อมมาตรฐาน meta ใหม่ด้วยนะ ไม่รู้ว่า meta ใหม่ก็ยังเป็นตัวใหม่อยู่ดีแหละที่มันเพิ่งเข้ามามันก็จะเป็น meta ตลอดอะนะ เกมแม่งเดาได้ไม่ยากเลย โอเค และอย่างต่อไปก็คือ bug fix โอ้โห ดูดิ โคตรเยอะ ไอ้เยอะๆมาก เอาผมจะแบบไปแบบเร็วๆเลยนะ ก็คือจะมี แก้ bug game pass game pass ไม่ทำงานอย่างเงี้ย แก้ bug game pass ไม่ทำงานเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็ แก้ bug game pass ใหม่ไม่แสดงในร้านค้าเนี่ย แล้วก็ fix Divine Trial อ๋อ unit Requiem bug ประมาณนี้ก็มันก็แก้ bug พวก quest ที่ มันต้องการนะ แล้วก็เป็นการ แก้ bug ที่ต้องใช้ช่องแรกถึงจะนับเป็นความคืบหน้าของ quest ก็แก้ bug ถือว่าแก้ได้เยอะอยู่ แล้วต่อไปก็เป็นการ แก้ bug ของ Dio ที่ buff ตัวเองแต่ไม่ buff เพื่อนร่วมทีมนะ ต่อไปก็เป็นการแก้ bug auto reroll ที่ข้าม trait ที่เราแบบตั้งฟิลเตอร์ไว้อะเออ แม่ง ในที่สุดมันก็ fix สักที ไอ้ห่า กูแม่งเสียโซแลนไปกับการ bug หลายหลายหลายรอบเลยอะโอ้โห บอกเลยว่าแทบร้อง แล้วก็ แก้passive คาว แก้ passive ทีดัน ไอ้ทีดัส แล้วก็แก้ passive ทีดัน แล้วก็ fix ทีดัส and Cloud buff system อ๋อ ก็คือ rework ใหม่ ทีดัสกับคาวเนี่ยโดน rework ใหม่ เหมือนก็เขียนระบบใหม่ มันระบบ setting คืออะไรว่าเขียนระบบใหม่ เหมือนเขียน passive ใหม่น่าจะมันก็เหมือน rework อะมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนี่ก็ขอโทษด้วยนะ แล้วก็พุซี่แก้เคสพุซี่ที่ต้องจบได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะ อันนี้เขาก็แก้แล้ว นี่ ส่วนอันนี้ แก้ bug Heavy State ที่ทำ0 damage เมื่ออัปเกรดตอนอยู่ใน Right Stain คืออะไรวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจวะอันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยเจออันนี้ แล้วก็ อันนี้ แก้ bug กาวเทอร์และ passive ของเขาด้วย อันนี้ ได้เหมือนกัน อันนี้แก้ bug คือเยอะมากนะ มันไม่ได้แก้ bug มันแก้แบบหลายอย่างเลยอะ อันนี้ บาโทรมิโอโอ้โห ผมอ่านไม่ค่อยจะถูกขอโทษทีด้วยกัน อังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ก็คือแก้ bug บาโทมิโอกับ passive ของเขาเหมือนกัน อันนี้แก้ Dark Ranger เหรอ คือยังไงวะทำไมถึงแก้ อ๋อ ก็คือแก้แบบมันไม่ถูกแบบเลือกใน trial อัตโนมัติเลยเอ้ยไม่ใช่ trial สิ ใน trade พูดผิด Beyond ก็เหมือนกันก็แก้เหมือนกันเลย แล้วก็ แก้ bug ไม่สามารถ เล่นด่านซ้ำใน Infinity Castle ได้ อ๋อ โอเค แล้วก็แก้ unit ฟรีเลน สูญเสีย buff passive เมื่ออัปเกรด อันนี้ก็แก้แล้ว โอเค อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมก็เล่นไปแบบ ปูปูปลาปลาไม่รู้ว่ามันมี bug เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วก็แก้ bug unit โลฮัง โลฮันนี่ตัวอะไรวะ unit สูญเสีย buff passive เมื่ออัปเกรด โอเค แล้วก็แก้ buff พิเศษของเรานี่เองสูญเสีย buff passive ตอนอัปเกรด โอ้โห ตายแล้ว โคตรเยอะเลย แม่งแบบ แก้มาเยอะมากอ่ะ มันเป็น list เลยน้องๆ โอ้โห แล้วก็ Quality of Life นี่ QOL ก็จะเป็นการ Swarm Event Hard Official End ก็คือมันจบสิ้นสุดแล้วเรียบร้อย Swap สวามดิ อีเวนต์ จบแล้วเรียบร้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นการลบ holiday event ทิ้งเหมือนกัน แล้วมัน quality of life ยังไงวะ มึงก็แค่ลบ มึงก็บอกลบดิ มึงไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณภาพกูดีขึ้นเลย มึงเอาอีเวนต์ออกไปเนี่ย เอาตัว อะไร โอเค แล้วก็นี่โค้ดตามนี้เลย น้องๆ ตามนี้เลยที่ผม ให้ดูตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน โค้ดพวกนี้ โอเค ก็ผมจะบอกไงเดีย แม่ง คือ raid ใหม่อ่ะ เนี่ย มันสรุปง่ายๆก็คือมันจะมี raid ใหม่เข้ามา แล้วก็มี ของประมาณนี้ แล้วก็มี quest ใหม่ อันนี้ แค่นี้เลย เนี่ย แค่นี้เลยเนี่ย ดูดิ แล้วอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ส่วนมากมันปรับเป็นแบบแก้ bug นู่นนี่นั่น แล้วก็ปรับ balance ตัวละคร meta ที่เป็น meta ล่าสุดให้มันโดน nerf แบบ เกือบทุกตัว แต่ผมได้ข่าวมาว่าคาวยังไม่โดน nerf คาวพวกทีดัตไม่โดน nerf นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า เขาจงใจหรือเปล่านะ โอเคก็ ดูตรงนี้ก่อน ก็ผมลืมเลื่อนมา จริงๆมันต้องใช้อาบิโดด้วยโทษที ก็คือใช้ 3 ตัวเลยนั่นเอง โอ้โห ค่อนข้างที่จะต้องแซบเลยล่ะ ท่านไอเนี่ย แล้วก็ผมขอไปดู เหรียญ raid หน่อยสิ ไหน นี่ overload นี่ไง ของ EVO ของมันปะเนี่ย น่าจะใช่ของ EVO ของมัน 3 ตัวเลย แล้วก็มีการันตีของบัตรด้วย ก็โอเคนะ ถือว่า ไม่ต้องไปหาเชียร์เทียวก็ได้ก็ไปหาอาบิโดกับหา เดมเอิร์ธ ก็พอ ก็ประมาณนี้สำหรับการสรุปอัปเดต 9 ของ Anime Rangers X ผมบอกเลยว่าการหาตัวละครแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับ meta มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเหมือนเขาจะปรับใหม่เลยให้แบบมันเป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยอ่ะ ก็คือจะให้เกมมันน่าเล่นกว่าเดิมไม่ใช่แบบว่า damage แบบล้นๆเหลือๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าแนวทางเกมมันจะไปเป็นประมาณไหนก็รอติดตามชมได้นะ ถ้าน้องๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละ
お前はもう死んでいる。